โอ้เห็นไหมครับ แน่นมากเลยนะครับ สุดแล้วสุดลูกบล็อกแล้ว มาครับ เดี๋ยวผมพามาวันนี้พามาซ่อม หินเจียนะครับเป็นหินเจีย4นิ้วของยี่ห้อ Bosch GWS นะครับ060นะครับ อาการลูกค้าเขียนมาว่ามันอืดๆนะครับผมก็เช็คถอดเช็คเบื้องต้นแล้วถ่านยังอยู่ครบอะไรลูกปืนยังอยู่ดีนะ ไอ้ปุ๊บผมก็ถอดมาตรงนี้ดูนะครับนี่ผมถอดดูแล้วนะครับผมก็กลับใส่ไปเพื่อจะให้เห็นภาพนะครับ นี่ครับ ลูกปืนครับผมเรียกคอจับใบแต่ว่าเขาก็เรียกลูกปืน อะไรหัวกะโหลกอะไรก็ไม่รู้นะผมก็เรียกคอตรงนี้มันจะจับใบไง ตรงนี้จับใบใช่ไหมครับผมก็เรียกลูกปืนคอจับใบ ตามของผมเองนะใครคนอื่นก็เรียกไงก็ไม่รู้นะ เนี่ยมันไม่หมุนนะมันติดนะครับ แล้วก็แต่อันเนี้ยหมุนปกตินะครับเห็นไหม อันในเนี่ยมันหมุนปกติ เพราะผมลองไฟดูแล้วนะฮะมันก็นิ่มอยู่ดีนะฮะแต่ที่มันไม่หมุนก็คือ ตัวนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้ผมก็จะพามา ดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ ชุดคอมันนะครับชุดลูกปืนคอแต่ว่า ส่วนมากนะครับเป็น Bosch ตัวนี้จะเปลี่ยนทั้งชุดนะครับจะง่ายกว่า นี่ก็จะมีมาให้ทั้งชุดนะอย่างนี้นะ มีมาให้ทั้งชุดนะอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมแกะดูเลย นี่ครับ ก็จะมีมาทั้งชุดอย่างนี้นะใครหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้นะ ใครหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้เลยตัวนี้มีอะไรมี นะนี่ก็ใส่ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็ใส่ตามตำแหน่งเดิมนะครับ ก็ฟิตๆหน่อย เปลี่ยนเสร็จปุ๊บมันจะเข้าตำแหน่งเดิมมันเลยนะ แต่ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับมันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ แต่เราก็ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราก็จะอัดแงะซีลโอลิงตรงนี้นะฮะ จะมีซีลโอลิง แงะเบาๆนะ แงะโอลิงตัวนี้ใส่อันนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมพามาดูวิธีการพูดว่าจะเหนื่อยๆนะครับเหมือนอากาศมันน่านอนอากาศง่วงๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมมาดูพาไปดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย ใช้ตัวดูดก็ไม่ได้ใช้อะไรก็ไม่ได้ครับผมจะใช้เป็นวิธีอัดนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันไป นี่นะครับ แค่มุมแคบเลยผมก็จะใช้เป็นลูกบล็อกนะครับ สวมใส่ไปก่อนให้มันลั่นแล้วค่อยต่อกรอกนะครับ ผมว่าจะกึงเป็น ตัวรองมันนะครับผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ อ่ะมานะมาอัดนะ ปึ๊บ อ้าว เพราะตรงนี้มันจะไม่มีลิ่มไม่มีอะไรนะเขาจะใช้เป็นเขาเรียก ความแน่นนะฮะของเฟืองนะครับ ล็อกเลย โอ้เห็นไหมครับ แน่นมากเลยนะครับ สุดแล้วสุดลูกบล็อกแล้ว ที่เหลือเราค่อยๆเคาะออกได้นะ มา เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมหาอะไรมา เคาะเบาๆนะ ก็หลุดแล้วแหละ นี่นะ จะออกมาประมาณนี้ เวลาใส่เข้าไปใหม่ก็อัดใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะ เหมือนเดิมนะ นี่นะ อัดใส่เข้าไปใหม่ แล้วก็อัดเข้าไปเลยนะครับตอนนี้ก็ นี่ ไปอัดเข้ากัน เราใช้ลูกบล็อกเหมือนเดิมนะฮะคว่ำหน้าเข้าไป ตัวนี้ก็ กดเหมือนเดิม ต้องระวังหน่อย เห็นไหมครับอัดลงนะ เราจะใช้ความแน่นนะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนะ ปีกอันนี้มันกดนะเมื่อกี้ลืมเคาะนะครับ เดี๋ยวอัดออกมาหน่อยครับ เดี๋ยวผมอัดออกใหม่อีกรอบนึงนะครับ เพราะเมื่อกี้ลืมกดปีกนะครับ ลืมเคาะนะมันไปเบียดกระบะลูกปืนนะฮะ นะ เมื่อกี้ลืมเคาะตัวนี้นะ นี่นะ ไปเบียดกระบะลูกปืนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับใช้ได้ นี่เดี๋ยวต้องเคาะอันนี้ก่อนเมื่อกี้ลืมครับลืมเคาะ เพราะมันตัวนี้ไปกดนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาค้อนก่อน นี่ครับเคาะให้มันเสมอนะ เอาละ ไป อัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ลื่นแล้วครับลื่นริบเลยนะฮะ ลื่นเลย นี่เราก็ กลับใส่ไปเหมือนเดิมครับ จระบีเราไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับ หรือก็ป้ายๆนิดนึงก็ได้นะ นี่ก่อน นิ่มๆเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นิ่มเลยเปลี่ยนออกมาประมาณนี้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดเข้าไปสั่งสินค้ากันนะครับไปครับสวัสดีครับ